ก่อนหน้านี้แม่ชอบไปเที่ยวตลาดนัด ชอบกินกล้วยทอด ชอบกินมันทอด มีวันหนึ่ง มีอาการคลื่นไส้แล้วก็มึนหัวมากเลย ตกใจ โอ้ ไขมันขึ้นสูงมากเลย 588 ความดันก็ขึ้นสูง เกือบจะ 180 เหมือนกันนะ หมอเขาก็ให้ยามาทาน มีวันหนึ่งลูกสาวบอกว่า แม่ ไขมันสูง คราวนี้มีดาวอินคาชโลมนะ เขาทานแล้วมันดี กินคู่กันไปสิ แม่ก็เลยเอามาทาน กินคู่กับยาหมอ ทานไปทานไป ทีนี้พอครบให้นัดไปตรวจ แม่ก็กลับไปหาหมอ หมอเขาบอก เอ้า ไขมันลดเหลือ 100 กว่าแล้วนะ ตอนเนี้ยลดดีมากเลย ถ้ามันไม่มีอาการอะไรก็ไม่ต้องกินยาไขมันแล้วนะ ทุกวันนี้ก็ไขมันก็ปกติ แล้วก็แข้งขาที่ปวดข้อปวดเข่ามันก็หาย แล้วก็ความดันก็ปกติ และอาการมึนหัวมันก็บ่มี ก็ขอบคุณดาวอินคาที่ช่วยแม่ได้เยอะเลย
เป๋นโรคหลายอย่าง เช่นโรคเกาต์ ความดัน แล้วก็ไขมัน ก็กิ๋นยาโรงพยาบาลมา มันก็บ่ค่อยดีขึ้นเนาะ ก็ได้มาเจอน้ำมันดาวอินคา ชาลมนี่แหละ ชาลมเฮลท์ ก็ลองเอามากิ๋น กู้กับยาโรงพยาบาล กิ๋นวันละ 2 เม็ด 2 เม็ดตึงวัน ต๋อนนี้อาก๋านต่างๆ เหล่านั้นก็เบาขึ้น ความดันก็ลดลง เป๋นปกติ สายต๋าก็ดี บ่ฝ้าฟาง และไขมันก็ลดปกติเลย หมองดยาเลย บ่หื้อกิ๋น เพราะว่าอาก๋านต่างๆ มันหาย น้ำมันดาวอินคาชาลมเฮลท์นี่ กิ๋นแล้วก็ได้ผลแต๊ๆ เลยครับ